วันนี้นะคะก็ทำพิซซ่าทานเองกับวิลเลียมนะคะทำทั้งพิซซ่า dough แล้วก็แต่งหน้าเองด้วยนะคะ ก็ด้วยความที่ฝนตกค่ะทุกคนก็หากิจกรรมทำกันกับลูกนะคะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมถึงต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยประมาณนี้ ลินอยากจะบอกว่าประโยชน์ของการพาลูกทำอะไรแบบนี้นะคะ เขาได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเขาค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ฝึกในการทำในสถานการณ์จริงๆด้วยประโยชน์มีเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนcooperation เนาะก็คือทำงานร่วมกันกับแม่แล้วก็กับร่างกายของเขาประโยชน์เยอะแยะมากมายค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าจะทำไปทำไมยุ่งยากประมาณนี้ประโยชน์มันเยอะมากกว่านะคะ ก็เรียนรู้กับการเป็นทีมเวิร์กเนาะระหว่างแม่กับลูกกับทุกคนก็จะประมาณนี้ ถามว่ายุ่งยากไหมมันก็ยุ่งยากแหละนะคะกว่าจะแบบว่าได้ทำแบบนี้นะคะ คือเราก็ต้องเตรียมไปก่อนประมาณนี้ ถ้าเกิดไม่เตรียมก็อาจจะมีเละประมาณนี้นะคะ ก็ทำ dough เองทำ dough เองแล้วก็แต่งหน้าเองไม่ใช้ซอสพิซซ่านะคะทุกคนจะใช้เน้นชีสค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เป็นมอสซาเรลล่าค่ะทุกคนอุ้ยต้องดูว่าจะรอดไม่รอดตอนแรกนะ ตอนเขาเรียกว่าอะไรนะทำ dough นะคะ ก็ตอนปั้นพิซซ่านะคะที่ให้เป็นแผ่นๆเป็นพิซซ่าเนี่ย คือนึกว่าจะไม่รอดแล้ว เพราะว่าลูกคือแบบลูกก็ทำแบบว่าสไตล์ของเขาพอเป็นแผ่นแล้วเขาก็จะ roll อีกเป็นก้อนประมาณเนี้ยก็จะประมาณนี้ ก็สนุกสนานค่ะทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะรอดจะอร่อยหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการทำพิซซ่าด้วยกันอย่างจริงจังนะคะ เขาก็แต่งหน้าเองค่ะทุกคนก็ต้องปล่อยให้เขาทำประมาณนี้ ให้เขาได้มีความสร้างความคิดสร้างสรรค์ประมาณนี้ มีความคิดเป็นของตัวเองประมาณนี้นะคะ ให้เขาทำอันไหนที่ปล่อยให้เขาทำได้ก็ปล่อยให้เขาทำนะคะ อย่างเช่นแต่งหน้าพิซซ่านะคะ ก็ปล่อยให้เขาทำนะคะ สไตล์ของเขานี่แม่ใส่ garlic butter ค่ะทุกคนก็ใช้เป็นเนยกระเทียมนะคะ เพื่อเพิ่มความเขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ อยากจะบอกว่านี่เป็นการทำ dough ที่ตื่นเต้นมากๆ เคยทำก่อนหน้านี้ไม่ประสบผลสำเร็จ แต่รอบเนี้ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคนแอบฉีกแฮมลูกนะคะ เพราะว่าลูกเอาไปกองไว้ที่ชีสนะคะ เขาไม่น่าจะรู้แล้วก็ใส่ มะเขือเทศลงไป ลูกไม่อยากใส่มะเขือเทศนะคะ บอกว่า no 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 นี่ค่ะทุกคนหน้าตาแบบนี้เลย คือแบบ เฮ้ย คือมันชีสเยิ้มๆ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว ต้องไปดูนะคะว่าวิลเลียมจะชอบทานหรือเปล่า เนี่ยชีสเยิ้มๆ อร่อยจริงค่ะทุกคนแม่ชิม คืออร่อยมาก ชิมแล้วค่อยมาทำวิดีโอประมาณเนี้ย เออ ถูกใจนะคะ ถูกใจ